สวัสดีครับผมชื่อตู
ผมชื่อเด็กชายณัฐพลศรีว่องไวเด็กชายธนากรศรีวันตา
ชื่อปะภู ผมชื่อธนภูมิมาก็มึง
ชื่ออะไรครับ
วันนี้จะมานำเสนอ
วันนี้จะมานำเสนอ
ผลงาน
งาน
การประดิษฐ์
การประดิษฐ์
หยังก็ว่าไปที่หนึ่ง
มังอัพมองอัพ
ฮะ
กระดาษ
เอามองอัพกล่องกระดาษ
บ่มีถอเลย
มันคืออะไร
บ่มีถอเลยเกมครับพี่น้องประชาชน
เอาพูดไปมันใช้ประโยชน์ยังไงมันคืออะไร
ใช้ประโยชน์ไม่เป็นไร
ฮะ
บ่จัก
เอามองอัพกระดาษมันคืออะไรนะ
อันนี้คือกระดาษผู้มาบวกห้องค่ะ
อ๋อ เอากล่องนมมาทำใช่ไหมอันนี้อะไร อันนี้มันสอดขึ้นลงได้นี่
ครับ อันนี้ที่กดครับ
เนี่ยที่กดมีที่กดด้วย
อันนี้ก็ที่กดครับพี่น้องประชาชน
อันนี้ก็ที่กดบ่เอา
ตะบองนี้เป็นนั่น
มันเล่นเกมหรืออะไรนี่
เกมครับพี่น้อง
ไม่เกม
อันนี้คือ
อันนี้ฟ้าอะไรนี่
นี่ครับจะทำให้ดู
โอ้
ผู้ครับอันนี้คือ
เอาลองเล่นให้ดูสิเล่นยังไง เล่นยังไง
สแกนตัว
ฮะ มีการกดปุ่มอีก กดปุ่มอีก
อันนี้คือของเนี่ย เฮ้ยทีมขยะทีมขยะอยู่พี่
อ๋อ โอ
แซ้วมา อ้าวขยะติดนี่
เอามาหลายขั้นตอนที่เอาไหมกันนะ
นี่
มันเริ่มจากใช้ไปใช้
เปล่า
มันเล่นยังไงนี่
นี่
เอาอธิบายให้ฟังหน่อยเป็นไง
ทิ้งขยะออกนอก อันครับทิ้งขยะครับพี่น้อง
ถ้าเขามาแล้วเราก็ไป
ทิ้งขยะลงมากองเป็นไงมา
อันนี้ แล้วก็ไปชุ่มมันบ้านแล้วก็
ก็อยู่ในกล่องครับ
แล้วก็มันมีกระดาษ
อยู่ในกอง
กล่องถังขยะครับ
ด้วย
จะเป็นไงอีกวะ
นี่ครับผม
โอ้มันซับซ้อนเว้ยหลายขั้นตอน
89 ขั้นตอน
เอามองอัพกระดาษสิชื่อมัน
500 ขั้นตอนครับ
อะไรนั่นโยกอะไรเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งกันนะ
มาดูเครื่องส่งจุดหมายครับ
อันนี้มันโยกข้างนอกเหรอ
ค่ะ
ไหนล่ะโยกให้ดูสิโยกข้างนอก อ๋อโยกเบิ้ง
มาเครื่องติดมา
เครื่อง
กดปุ่มไหน
มันมีหมอง
เครื่องติด
กดปุ่มข้างนอกโยก
อัน
โอ้
นี่
อ๋อ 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 อ๋อ
นี่
มองอัพกระดาษเดี๋ยวดูด้านโน้นก่อน
มา ครูครับ
เดี๋ยวก่อน
มาดูครับมาดู
แต่ไม่มี
เครื่อง
อ๋อนี่กดปุ่มนี่กดปุ่มเขย่าเขย่า
ส่งจุดหมาย คู่ข้านแล้วครับมัน
โอ้โอ้โอ้เอากล่องมาทำเอา
ตรงนี้เป็นของทิ้งขยะ
โอ้เหรอ
เอาขยะมา
อ๋อบอกนนนี่คือแค่นนนี่
มาดูขยะดิขยะโอ้ย
ไอ้นี่อะไรนี่ ฮะ
ทางนี้ครับพี่น้อง
นี่อะไร
อันนี้ที่กดปุ่มทิ้งขยะทิ้งขยะ
กดปุ่ม นี่กดปุ่มไม่อะไร
เป็น แต่ที่กดปุ่มอันนี้คือตอนที่
โอ้หัวคิดป .2
คู่ครับอันคู่ครับอันนี้คือตอนที่ฆาตกรฆ่าครับ
ป .2 นั่นนี่ โตมาจะประดิษฐ์อะไร
ใช่แล้วพี่น้องประชาชน
นี่ป .2 ประดิษฐ์ได้แค่นี้ก็ดีแล้ว
รู้จักลุงตู่ไหมครับประเทศไทย
ลุงตู่ลุงตู่
เฮ้ย
ไหนหน้าคนประดิษฐ์นี่
ไม่
ไหนหัวหน้าหมู่ในกรม หรือโอ้นี่บอกนี่บอกคนออกมาคิด
ครับ ครับ
มองครับ
กล่องกระดาษ
นี่ที่ขยะ
แล้วนี่อะไรแต่เยี่ยมนี่ คุณได้อะไรเยี่ยมมาดูสิโชว์
มาหา
บันทึกคลิปด้วยนี่
ของผู้หญิงอะพี่น้องประชาชนนี่
เร็วเร็ว ไหน
ได้อันเดียว
เอามาโชว์อันนี้อะไร
เดี๋ยวเพิ่งครับ
คุณการ์ตูนได้อะไร
กระเป๋า
กระเป๋าไหนคุณนายได้อะไร
กระเป๋าค่ะ
โอ้กระเป๋าเอาโชว์สวยๆหน่อย
หนูได้กระเป๋
คุณรู้จั
หนังสือหน่อย
โอ้หนังสือหน่อยเล่มเล็กบ่
รู้จักลุงตู่ไหมครับ
หนังสือเล่มเล็กกระเป๋าโอ้ได้คนละสองอัน ไหนของคุณออกัสได้อะไร
ได้แล้ว
กระดาษคู่หมดไปกล่องหนึ่งเลย เอากินตัวที่ด้วยป่ะนี่เก็บใส่กล่องเด้อ
นี่
กระดาษที่ใช้ ไหน
นี่
ไหนของออกัสโชว์หน่อยได้อะไรบ้าง
กระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋ากับ
กระเป๋า กับ
กระเป๋ากับ
โทรศัพท์ของเล่น
โอ้สมุดเล่มเล็ก จดเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
โอ้ไปจะโทษของเงินแม่สมอ
นี่ค่ะ
เอ้ย เนี่ยหยอกกันเลยได้ป่ะ
พ่อครับอันนึงเยอะค่ะ
ไหน ไหนใครได้อะไรอีก
มาดูอันนี้ครับพี่น้อง มาดูที่ตรงจุดหมาย
มีอะไรอีกที่ส่งจดหมาย
ครับ
ฮะ
นี่ครับที่ตรงจุดหมาย
อะไรนี่เอามองอัพส่งจดหมาย
นี่ครับพี่
คุณ
ครับ
โอ
นี่ครับมันจะเป็น้จดหมายเดินต่อยมานี่ครับ
บอกจดหมายช่วยมาหันย้อนปักมา
บอกครับมันสิเลื่อนมันนี่เรื่อยๆเลื่อนมันนี่เรื่อยๆเขามันสิมีตัวเอามองออกจับมาครับ
โอ้เลื่อนมาเรื่อยๆ โอ้มีมองออกจับมา
ยังเห็นยังบ่เห็นยังบ่เห็นอยู่เห็นจังได
เอา เดี๋ยวหน้าดูหน้าครัวนนท์ก่อน เบิ่งจะบ่ออกแนวใดดอกอามองอัพก็ได้
วันนั้นเลี้ยงนะครับ
มาคิดมันคือคักแถวะ
วันนั้นเลี้ยง
มาคิดคือเยี่ยมแถวะ
มันเรียน
หลายขั้นตอนเลย
เมียนอยู่เลยครับเมียนอยู่ฮะ
บ่
แมนยูครับแมนยูโอ้ยบ้าซ่านะครับ
แล้วพวกเธออยู่โรงเรียนไหนล่ะนี่
โรงเรียนบ้านนาเรียง
โรงเรียน
ตำบลอะไร
ตำบลไผ่อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธร
เอาแล้วเราบ่บ้านนี่
แล้ว
แล้วปิดคลิปด้วยบ้านนี่
เฮ็ดอีกก่อนคุณนอนอย่าเพิ่งคน ยังไม่แล้วครับพี่น้อง
แล้วเนาะ
ยัง
ใครสิโชว์อีกผลงาน
ผมยังไม่ได้แล้ว
ใครสิโชว์มาโชว์
ครับพี่น้อง
ปิดคลิปก่อนนี่ ปิดคลิปก่อนนี่ใครโชว์มาโชว์
อย่าลืมกดไลค์นะครับพี่น้องประชาชน
บ่ ลง YouTube บ่
ประชาชนครับประชาชน ลุงตู่วิทย์
นี่คุณมีหัวพยาบาล
หมอพยาบาลครับนี่แว่นตาใส่ละเยี่ยม
จะใส่บ่ได้ครับพี่น้อง
แว่นตาเขาบอกมาโชว์หน่อยเยี่ยม
นี่ครับแว่นตา
ไหนแว่นตา ใส่ให้ดูหน่อยแว่นตา
ผู้ใส่เดือบครับบอกผมก็ล้มเขานี่
ฮะ พูนใส่ผลเอาใส่ที่ท้ายให้
ใส่
พับกระดาษเป็นแว่นตา ฝีมือใครพับนี่
เยี่ยม
คุณแยมไหนหน้าคุณพับไหนดูสิ คุณแยมพับแว่นตาพับกระเป๋าพับหมวกพยาบาล กลุ่มผู้ชายทำ
เอามา
อามองอัดอามองอัดอามองอัด
ชอบคนไหนก็ว่ายังก่อน
ชอบคนไหนก็
ชอบผลงานตัวไหนกดไลค์กด แชร์ ฮะ
กด subscribe ด้วย
กดกระดิ่งกด subscribe คักหลาย
กระเป๋าเงินกลุ่มผู้ชายที่หนึ่งครับ
คักหลายคักหลาย
ผู้หญิงที่สองครับ เม้นกันมานะ เจ้าอย่ามองข้านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอีกรอบกันนะ กดปุ่มให้เบิ่งกันนะมันดิ้นหม่องใดดิ้น อามองอับกระดาษพุ่นนะ โอ้พุ่นดิ้นยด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 กลไกเพิ่นเปิดทางในดูมีหยังแนวบัด อ่ะเบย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 อีหยังอะไรอยู่ทางในหั่น
นี่ครับ
เบย
แค่ลังกับไม้เก็บคัตเตอร์เลยพ่อ
อ๋อ มาตัวกระดาษ
อันนี้กล้องวงจรปิดครับ
กล่องนมสามกล่องต่อกัน ต่อกันต่อกันเชื่อมกันเชื่อมกัน โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอดอ้าวยกโป้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ้าวหนึ่งสองสาม เอาเอา <laughs>